ค่ะ
ค่ะ
ในสุนค่าวีคำของเฮาค่ะ
มีสุนค่าน้องหลาเงิน
เฮาค่ะเมื่อได้เฮาค่ะเดมาบอกรัดในมันพี่น้องเฮาเขาร้องฮักในค่ะเนาะเป็นร้องฮักอีหยังหลายๆเนี่ย ตอนน่ะ เหมือนในเดี๋ยวมาถามพี่คำของเฮาค่ะต้องไปมีก็ฮักค่ะ
มีอะวะมีเก็บมือเกิดปุ่น
อ๋อ ก็ฮักในอันว่านั่นมันเตมีหลายเจ้าหลายรองค่ะเนาะ ตอนน่ะพี่คำของน้ำฮักไผหรือสิเพิ่นค่ะ
ในกำหาใน ก็หักปีอันดีหักหรือเปิ้นนี่นะมีอยู่ก็เหลียวเองนะก็แม่ปีนั่นน่ะหักไผก็มตันหักแม่ก็ตีหักเฮาเต้ก็ มีไผเหมือนแม่เฮานะ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะมันก็แม่นเหมือนเจ้าพี่คำของลานค่ะเนาะ เมตตาแม่ได้เหมือนน้ำจึงแสงในว่าอยู่ทางไหนก็มันทั้งถึงกัดพอแม่ลาเนี่ยมันเป็นหันเปิ้นยุ่มต่อเฮาในค่ะว่าคนเมื่อก่อนก็เปิ้นก็ว่ามามีหนังไหน
จ้ะ
ตอนดาตีเป็น แม่โกนมาในมือเฮาเฮาเปิ้นแม่ได้มันก็ง่ายค่ะเนาะเพราะว่าเปิ้นห้องเฮามาแม่นี่นั่นมันก็ได้ยากกว่านะคะ อัน ตาดีพี่น้องเฮาลืมกว่าแม่อันนี้มันติมีอันน้ำตกดัดให้มันติไหลลงให้มันติว่ามีอันไหลขึ้นค่ะ
จ้ะ
ย้อนเปิ้นนั้นแลเฮาพาเดนับถือเป็นกลุ่มมุนแม่สิเฮาก็อันตีเป็นมาวันที่ก็คือค่ะในตีเป็นวันแม่ก็ดีจึงไทยค่ะ
ก็ในเมืองไทยนี่วันที่12สิงหาคมปีนะจะเป็นวันแม่วันเกิดของพระเจ้าอยู่หัวพระนางเจ้านี่เนาะ
อ๋อ
คุณหอคำเมืองไทยนางคุณหอคำเมืองไทยเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ก็ได้ยกย่องเอากงเอาหมุนวันที่12สิงหาอันว่าก็ไหลก็เย่าทั่วประเทศไทยเนี่ยนะ
อ๋อกูตีกูตี
แล้วก็ ที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเขาก็ยังจัดกันนะว่าเป็นวันแม่วันยกย่อง
ก็ที่ดังเมืองใต้เฮาค่ะได้เปิ้นก็มีวันปอวันแม่ค่ะนะก้อยน่ะยามยินข่าวว่า เป็นวันเกิดนางขุนหอข้าแม่เอาก็เปิ้นจัดที่วันแม่นะต้องใจค่ะ
แจ้วค่ะ
อ๋อก็ดีจึงไทยในวันปอก็มีวันลูกก็มีวันแม่ก็มีค่ะเนาะอันตอนดาววันแม่ใน อะไรข่าวเงาจึงหรือดีจัดเฮ็ดป้อยอีหยังกะไรตอนหาพี่น้องใต้เฮาค่ะ
ก็ ดีตั้งไผ่มุกจุ่มเจ้าคือไต้เฮาเนาะเดจัด
ค่ะ
ปังก้อยยุกยองกุงมุนนั่งขุนหอคำเมืองไทยเนี่ยก็ดีจัดดีวัดดอนจันนะเขายาม 6 โมงต่อก็ถึง3
อ๋อ
ทุ่มเนี่ยค่ะเนาะเป็นแต่ว่าอันดีจุดเตียนถวายเนี่ยจะเป็นเข้ายาม7 โมงกลางค่ำเนี่ยค่ะนะ
ค่ะตีว่าดนจันในมัน กูปีในยามเฮ็ด วันเกิดปอเป็นวันปอแล้วก็วันแม่ในตึกแต่ปีในไทยอยู่ไปยามยินค่ะ
ก็ที่พ้นมาเนี่ยเขาก็ยามจัดวันแม่เนาะ
ค่ะ
พยายามจัดวันก่อวันที่5 ธันวาเนี่ยค่ะนะ
ค่ะ
เห็นว่าปีนี้เขาก็มาจัดวันแม่ป้าแล้วก็เขามาอยู่เมืองเปิ้นนี่ก็เขาก็เลยเอาพี่เนพิงทุ่งเปิ้นป้าแล้วที่พ้นมาเขายามจัดเนี่ยก็ปีนี้เขาได้เริ่มเฮ็ดกว่า
ค่ะ
ၵေႃႈဝႃႈပဵၼ်လႆႈၵေႃႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၵူႈၵေႃႉ တီႈဢၼ်ၵႂႃႇႁူမ်ႈငၢၼ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ႁႂ်ႈသႂ်ႇပၼ်ၶူဝ်းတႆးၼႆၶႃႈ ႁႂ်ႈမၼ်းလဵပ်ႈလွႆႉႁၢင်ႈလီၼႆၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈပိူၼ်ႈပေႃးႁူႉဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းမႃးယူႇမိူင်းထႆး ၼပ်ႉယမ်ပိူၼ်ႈၼႆ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼုင်ႈၶူဝ်းၵေႃႈ ႁႂ်ႈမၼ်းၶႅမ်ႉလႅပ်ႈၼႆၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ထႅင်ႈမဵဝ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၼႂ်းဝတ်ႉၼႂ်းဝႃးၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်သႂ်ႇဢၼ်ပိတ်းဢၼ်ပွတ်းၵႂႃႇ မၼ်းႁဝ်းတွင်ႈလူဝ်ႇလႆႈႁူႉ ၵႃႇလထေႇသႃႇ ဢၼ်ပိူၼ်ႈဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ႁဝ်းမႃးယူႇမိူင်းပိူၼ်ႈၵေႃႈ ၶူဝ်းဢၼ်လႂ်မဵဝ်းလီသႂ်ႇၵႂႃႇပွႆး ၵႂႃႇဝတ်ႉ ႁဝ်းၵေႃႈသႂ်ႇ ဢၼ်မဵဝ်းလႂ်ႁဝ်းလီသႂ်ႇၵႂႃႇၵၢတ်ႇၵႂႃႇႁၢင်ႈၵႂႃႇ ဢီႈသင်ၼႆ ႁဝ်းၵေႃႈလူဝ်ႇလႆႈတူၺ်းၸွမ်းပိူၼ်ႈၼႆၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၵႂႃႇၵျွင်းၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈသႂ်ႇၶူဝ်းယၢဝ်း ယဝ်ႉၵေႃႈသိူဝ်ႈယၢဝ်း။
မႃးမိူင်းပိူၼ်ႈၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ယႃႇပေႁႂ်ႈလိုမ်းၾိင်ႈငႄႈၾိင်ႈထုင်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼိုင်ႈပၼ်ၶူဝ်းတႆး ယဝ်ႉၵေႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉဢွၵ်ႇဝႃႇဢွၵ်ႇသႃၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ မီးၾိင်ႈထုင်းတႆးတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ၵေႃႈဢွၵ်ႇဝႃႇဢွၵ်ႇသႃၸွမ်း မႄႈမႃႇတႃႇႁဝ်းၶႃႈ တီႈလႆႈၼပ်ႉယမ်ၼႆႉ ၼပ်ႉထိုဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ပေႃႈမႄႈမႃးယူႇၵႃႈတီႈတၢင်းမိူင်းထႆး ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈတေလႆႈဝႆႈၶုပ်ႉၶဝ်ႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈမီးၼႂ်းၸႂ်ႁဝ်းၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၵၼ် မီးတီႈလႂ်ၵေႃႈၶႃႈ။
ၸႂ်ႈၶႃႈ။
ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶဝ်တင်းသဵင်ႈ ဢၼ်မီးယူႇၵႃႈတီႈၼႂ်းမိူင်းထႆးၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈလမ်းပုၼ်း ႁိုဝ်ၵႃႈတီႈတၢင်း မီးယူႇတင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်း ဢၼ်တီႈဢမ်ႇပႆႇႁူႉပႆႇယိၼ်းၶႃႈၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈမႃးၶဝ်ႈႁူမ်ႈၸွမ်းပွႆးႁဝ်းၶႃႈ ၵႃႈတီႈဝတ်ႉတူၼ်ၸၼ် လႂ်မူင်းတေႃႇလႂ်မူင်းၶႃႈၵေႃႈ။
ၵေႃႈၶၢဝ်းယၢမ်း 6 မူင်း ႁဝ်းၵေႃႈၽွမ်ႉၵၼ်တီႈဝတ်ႉတွၼ်းၸၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ ၶၢဝ်းယၢမ်း 7 မူင်းၼႆႉ တေၸုတ်ႇတဵၼ်း ယဝ်ႉၵေႃႈမီးၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင်ႁဝ်း မႃးပဵၼ်ပရထၢၼ်းပိုတ်ႇငၢၼ်းၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈႁွင်ႉၵႂၢမ်း ၽြႃးပႃႇရမီႇ ယဝ်ႉမီးလၢႆၵႂၢမ်းၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵေႃႉလႂ်တီႈယူႇၵႆပေႃႈၵႆမႄႈၼႆၵေႃႈ ထူဝ်းမိူဝ်းႁႃ ထူဝ်းမိူဝ်းမွၵ်ႇႁၵ်ႉမႄႈၼႆၵေႃႈလႆႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈႁႂ်ႈမႄႈႁဝ်းပေႃးလႆႈယိၼ်းၸူမ်းဝႃႈ ဢေႃႈ လုၵ်ႈၵေႃႉၼႆႉ ဢမ်ႇလိုမ်းၵုင်ႇ လိုမ်းမုၼ်ၵေႃႈ ႁေႃႈ ယူႇၵႆလႂ်ၵေႃႈ တိုၵ်ႉထူဝ်းမႃးႁႃယူႇၼႆ။
ပေႃးဝႃႈၸိူင်ႉဝႃႈ ႁဝ်းလႆႈၵၼ်တေႃးတူဝ်တႄႉၵေႃႈ ၼိုၵ်ႉၸႂ်ထိုင်ၵႃႈတီႈမႄႈၵေႃႈ မီးတၢင်းမိူင်းတႆး ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်လူႉႁၢႆတၢႆၵႂႃႇ ၸမ်မီးၼၼ်ႉသေ ႁဝ်းၵေႃႈလူႇတၢၼ်းမိူၼ်ၵႃႈတီႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ တၢင်းလီၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈမီးတီႈၸႂ် ၵႂႃႇႁဝ်းႁဵတ်းၸွမ်းၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇၼိုင်ႈဢၼ်ၼေႃႈ။
တီႈတႄႉၼႆႉၼႃႇ ၵူၼ်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ ၶီႈဢၢႆၼႃႇ။ ပီႈလႃႈသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈ ပဵၼ်တွၼ်ႈလႃႈလႃႈ ႁၵ်ႉၼႃႇမႄႈၼႃႇ ၼႆၵေႃႈၼႃႇဝႃႈ တေ ၵိၼ်ဢီႈသင်ၵေႃႈ ႁဝ်းၶုၵ်းၸႂ်လႆႈမႄႈႁဝ်းတၢင်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ဝႃႈ မႄႈၵေႃႈၶႂ်ႈၵိၼ်ဢီႈသင်ၼႃႇ ၼႆ ႁဝ်းမိူဝ်းလႄႇမိူဝ်းၸႂ် ႁဝ်းၵေႃႈသိုဝ်ႉဢၼ်ၼၼ်ႉ မိူဝ်းဢၼ်တီႈမႄႈႁဝ်းယၢမ်ႈၵိၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇၼႃႇ ဢၼ်တီႈမႄႈႁဝ်းမၵ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ။
ဝၼ်းၼႃႇ ႁဝ်းႁၢႆႉမႃး တင်းမိုဝ်ႉတင်းပီၼၼ်ႉ ႁဝ်းလႆႈၵၼ်တေႃးဝၼ်းမႄႈၼၼ်ႉ ဝၼ်းလဵဝ် မၼ်းၵေႃႈတေဢမ်ႇပဵၼ်ၼႃႇ တီႈယုၵ်ႉယွမ်းဢီႈသင်ၵေႃႈၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၸိူင်ႉဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈလႆႈၽိတ်းမႃး ထႅၵ်ႇမႃး တီႈဢၼ်ႁူႉ သူပ်းၵႂၢမ်းလႄႈသင် တူဝ်လႄႈသင်ၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ တႃႇတေႁႂ်ႈဢဝ်တူဝ်ၽိတ်းလႄႈ ၵႂႃႇပေႃးပေႃးႁႅမ်ႁႅမ်ၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ။ တႃႇတေဝူၼ်ႉတႃႇဢဝ်တၢႆပေႃႈမႄႈၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇမီးၶႃႈ။ ၵူၺ်းၼႃႇ ၼိုင်ႈပွၵ်ႈၼိုင်ႈလႂ်ၼႆ ၵူၼ်းႁဝ်းၶဵဝ်ႈတင်းလိၼ်ႉ လွင်ႈမေႃၶူပ်းၵၼ်ၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ပေႃးယူႇႁိူၼ်းလဵဝ်ၵၼ် မႄႈလုၵ်ႈၵၼ် မၼ်းၵေႃႈတေၸၢင်ႈၽိတ်းထႅၵ်ႇၵၼ်ၼႆ ၵေႃႈမေႃးမႄးၵၼ်။ တွၼ်ႈတႃႇပီလုမ်းလုမ်းလႄႈ တွၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမႄႈၼႃႇၶႃႈ ၵေႃႈၵၼ်ႇတေႃး ၵေႃႈပၼ်မႄႈၸႂ်ၶႅမ်ႉၶႃႈ ဢွၼ်မႄႈၵၼ်မူၼ်ႈၵၼ် ၸေႃႇၵၼ်သိူဝ်းၸွမ်းၵၼ်ၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပေႃးဝႃႈဝၼ်း ထီႉ 12 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 8 2014 วันแม่ၼႆႉၼႆႉ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶဝ် ဢၼ်မီးၵႃႈတီႈၼႂ်းၸိုင်ႈထႆးၼႆႉ ၵူႈၵေႃႉ မႃးၶဝ်ႈထႅဝ်ၸွမ်းၶႃႈၶဝ် ၵႃႈတီႈဝတ်ႉတွၼ်းၸၼ် 6 မူင်းၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ၼိုင်ႈၶူဝ်းတႆးၵၼ်မႃးၵူႈၵေႃႉၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၶႅၼ်းႁႃတီႈဝႃႈမီးၶႃႈ ၵူၼ်းပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶဝ် ၼိုင်ႈၶူဝ်းတႆး ႁႂ်ႈၽႂ်ႁၼ်ၵေႃႈ ၸင်ႇဝႃႈလီဢၢမ်းလီၶွႆႈၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ 6 မူင်းၽႅဝ်မႃးၼႆၵေႃႈ 7 မူင်းႁဝ်းၶႃႈ တေၸုတ်ႇတဵၼ်းၶွင်ၸႂ်ၶႃႈ။
ၸႂ်ႈၶႃႈ။
ဢေႃႈ ၶႃႈ ၶၢဝ်းယၢမ်း 6 မူင်းတေႃႇထိုင် 8 မူင်းၼႆၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ဢၼ်ၸႃႉလႆႈငိၼ်းၵေႃႈ မႃးၵၼ် ဢၼ်ပႆႇလႆႈငိၼ်းၼႆၵေႃႈ သိုပ်ႇဢွၵ်ႇမွၵ်ႇလၢတ်ႈၼႄ ႁႂ်ႈၵေႃႉလႆႈငိၼ်းၸွမ်းၼႆၵေႃႈ မႃးၸွမ်းၸွမ်းၵၼ် ၵူၼ်းၼမ်ၵၼ် ယူႇလီၵၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။
ၸႂ်ႈၶႃႈ။
ၶႃႈ တွၼ်ႈတႃႇမိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉ ႁဝ်းၶႃႈပီႈၼွင်ႉ တေယွၼ်းလိုဝ်ႈယိုတ်းၵိုတ်းသဝ်းမွၵ်ႈၼႆႉၶႃႈ။
ၸႂ်ႈၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ၸူမ်းၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။